ไม่ต้องถามถึงความรู้สึกกูพวกกูพร้อมกันมาตั้งนานเลยไอ้สัตว์
KS พวกกู KS เคยแพ้แต่กูไม่ท้อเคยล้มแต่ไม่เคยร้องกูไม่เคยท้อกูไม่เคยยอม
ถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
งัดมาแฮนะ
มาแล้วเก็บเก็บคนเดียวเก็บ
เอารถผมมา ใครเอารถผมมา
ได้ครับได้ครับพี่
ฉันนั้นว่ากูไม่แพ้
ได้ครับพี่
แต่ไม่ใช่วัดเรื่องวาสนา
ไปไหนไปไปเอสภาก็ได้นะถ้าจะไป
อุ้ยพูดถึงรถเราก็เยอะนะบอสดูดิ
ตึกปูน
เฮ้ยเตรียมเตรียมเตรียม standby ออกด้วยนะเว้ย
ไม่ต้องลงหมด
ไม่ต้องลงหมดไม่ต้องลงหมด
ไปเข้าวอลไปคนหนึ่งดิ
ด้วยเหลือคนวอด้วย
ถ้ามันไม่มีแก๊งมานี่
นั่งนั่งนั่งไว้วอคนนึงนั่งไว้วอ
ผมไปดูให้คนเดียวได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปสเกลให้เดี๋ยวสเกล
ไม่มีนะ เอ้ยเอ้ยมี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 
มีมีไอ้ตรง
เฮ้ยมีคนเก็บอยู่มีคนเก็บอยู่
แดนแดง
เร็ว
ตรงไหนเอาตรงไหนตรงไหนตรงไหน
โดนตรงฝั่งอีกฝั่งนึงข้างในในแลน
ทั้งหมดนะจะมากันหมด
เฮ้ยเขาหนีแล้ววะเหลือคนเดียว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 ตอนนี้
เขาเหลือคนเดียว
ใช่เขาเหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
เออไม่น่ามีอะไรยาก
เก็บดิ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 คนนึงเร็ว
standby ลูกนี้ให้
ไปดูปูนให้ไปดูปูน
เอ้ยมามา standby หนึ่งคนดิ
อย่างเก็บเสร็จแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูแถวแลนแดงให้
เออพี่หน้าหน้าสยามมีนะฝั่งตรงข้ามเนี่ย
มีคนเอาแล้วนี่มีคนเก็บอยู่
โอเคเพื่อนเราเก็บ
อันนี้เก็บเสร็จละข้างหลังสยามเก็บเสร็จละ
กำลังไปดูละแถวร้านกระบัง
หน้าสยามเก็บอยู่ถูกไหม
เสร็จแล้วสยามไม่ไม่มีหน้าสยามเป็นลูก
เจอเจอเจอหน้าแลนแดงหน้าแลนแดงหน้าแลนแดง
อ่าสนามสนามบอลลูกสุดท้ายแล้วก็แล้วก็ลูกนี้เราเก็บอยู่
เออเออมามามาให้หมดเลยเขาเก็บอยู่นานแล้วบอสต้องรีบเข้านะ
ตัด
รีบเข้านะเขาเก็บอยู่นานนะ
ตัดตัวเก็บก่อน
ตัดเลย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 
หน้าแลนแดง
หนังบอลหนังบอล
เข้าเลยเข้าเลย
เก็บก่อนได้ปะ
ตัดเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ไปตัดเลย
มานะกูลงมานะ
เออเข้าไปเลยไปเลย
ทันปะวะ
กำลังไปสาม
ไอ้ดาเชนคนนึงดาเชนคนนึงไอ้ก็ดาเชนดิใครนั่งใครนั่งสองอ่ะดาเชนคนนึง
ออกสนามบอลนะ
เพื่อนอยู่ไหนวะ ข้างบน ไม่ตายอีกไอ้เหี้ย
ผมหน่อยผมหน่อยผมหน่อย
ไปชุบเอาเพื่อนไปชุบก่อนอุ้ยไม้ ก่อนเอามอนมอนระวัง มอนระวังเนินนะ
เกเล่นเป็นกลุ่มเล่นดี
จะวัดอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่วัดเรื่องวาสนามึงไปหาหมอได้เลยกูว่าสมองมึงมีปัญหาและเงินกูมีเป็นปึกไม่ใช้ไม่หมดนะโคตรจะหนาและพวกกูเกิดอยู่ที่เลียวถ้ามึงเข้าใจก็เข้ามาหาจะข้ามกี่ร้อยกี่ข้ามมหาสมุทรมึงก็ยังตามพวกกูไม่ทันเพราะรัศมีกูสูงที่สุดกูมีทุกอย่างที่มึงต้องการกูมีทุกอย่างที่มึงไม่มีและมึงอย่าหวัง
เยอะค่อยๆเล่นเขาเยอะ
เป็นแค่วันดับบี้ปักโซน้ำเงินขึ้นกลางอลามแล้วกลางที่ข้ามขึ้นกลางแต่แสงขยายยังชุนไปทั่วทวีปมีชื่อเสียงกูอยู่ทั่วทุกที่
โอ้
กูมันเนวได้แต่กูจะตายก็ฟื้นคืนชีพและเข็มขัดแชมป์มันอยู่
ไม่โดนใครเลยไอ้เหี้ย ไม่โดนใครเลย
ดันไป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 ค่อยเล่นไม้
เฮ้ยโอ้ตายเหี้ย
แต่ไงแต่ไง
ไม่โดนใครเลยเหี้ยหุบไม้เนี่ยไอสัตว์เหี้ยแม่เล่นปากฉลามน่าจะได้เรื่องกว่าปะวะ
ผมช่วยบนรถนะ
เฮ้ยได้เล่นอยู่ในมันอยู่ในมันเยอะ ได้มันเยอะ
ชุบพี่ถุงหน่อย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 
อุ้มบอสโอ้โห ชุบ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 
มุ้ยลงมุ้ยลงมุ้ยไปช่วยเพื่อนมุ้ย
เอาบอลมาโดนเอาบอลมาโดน ลูกเขาไปลูกเขาไป
ผมเป็นคนชุบนะตรงนั้น
เฮ้ย
ไปเล่นแยกดิ
เอ้ยเอาหน่อยดิคิว เอาหน่อยดิไอสัตว์ ไปไหนแล้ววะไอ้เหี้ย ตายโอ้ยไม่ตายอีก ตีวัดสวย
มีคนนึงนอนตายอยู่
ๆเฮ้ยอย่าคืนไกลเกิน
ใครอารมณ์ออกหน่อยไอ้ พี่คิวเฮียไม่ออกเลยเอ้า โอเคไม่ออกอ่ะ
บายอีโก้บายอีโก้ บายอีโก้
เพื่อนเราอยู่เยอะ
ไม่ได้ชุบมันเนี่ยตัวเนี้ย ไอหัวลิงมา ตายเฮีย ตายอีก เฮ้ย บอส ตาย
ออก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 ดิออกดิ
บอกกูไม่ออกตัวเองก็ไม่ออกเหมือนกันนะเนี่ย กูได้แล้วเมื่อกี้จริงให้กูบูท
จะวัดอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่วัดเรื่องวาสนามึงไปหาหมอได้เลยกูว่า
ไอ้เหี้ยเอ้ยตายปะ อุ้ยสวย
ผมข้างหลังผมข้างหลังผม
อุ้ยยังยังใจเย็นหนุ่ม มอง โอ้โอ้โอ้
กลับไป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 ช่วยเพื่อน
กลับมาเล่นตรงฟักทอง
เอาสวย
เก๊กลับมาเล่นตรงฟักทอง
มาด้วยมาด้วยมาด้วย
ไม่ปิดปิด
ปิดแดงไม่ได้ แดงมันหลีนะ
มามามาพอแล้วพอแล้วพอแล้วไปเถอะ
ขวา ถีบให้ อ่าเลย
แดงเขาลีนะสีแดงเขาลีเสร็จแล้วนะ
รอรอเซตดี
งั้นเอาลิงให้หมดงั้นเอาลิงให้หมดเลยงั้นเอาลิงให้หมดเลยถ้าจะเล่นกับลิงอ่ะเอาลิงให้หมดเลย
ๆไปตรงนี้พอแล้ว เฮ้ยลีขวาลีขวา
ถีบไหม บูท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 
เกิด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  ผู้หญิงหน่อยผู้หญิงหน่อยผู้หญิงหน่อย
ตายตาย
ตายแล้วตาย
เหลือตัวเดียว
มีคนมานะมีคนมานะมีคนมานะข้างหลังข้างหลังข้างหลังเอ็กดีข้างหลังเอ็กดี
ขวาขวา
โอบโอบพี่ถุงไว้โอบพี่ถุงไว้อย่าให้เขาเข้ามาถึง
ดีนะไม่ได้กดรับ
ข้างหลังยังไม่หมดยัง
ยังชุบอยู่นะ
เก็บเลยเขาเพื่อนมาชุบใจเขาเพื่อนมาชุบ
ไม่เขาบอกเขาไม่เล่นแล้วนะเมื่อกี้เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาพอแล้วอะไม่รู้นะไม่รู้นะ
เขาไม่เล่นหรอ
แต่เขาพูดแล้วว่าเขาไม่เล่นแล้วอะเมื่อกี้
เท่าไหร่แล้วพี่เก็บไปแล้วนะเก็บไปแล้ว
เพิ่งเก็บนะ
เล่นอยู่นะเล่นอยู่ปะเนี่ยเล่นปะเนี่ย
คุ้มๆนะพี่ถง
ขอกล่องตีกล่องตีสิบกล่องครับ
ผมได้สิบเอ็ดอันนะพี่ถงต้องได้เยอะกว่าของผมนะพี่ถงต้องได้ยี่สิบอัน
บัตรไฟไอ้หยัง
รับผิดแกง
ร้อยยี่สิบ
ได้ยินด้วยเหรอ
ใช่
ได้ยินดิ
ที่บอสพูด
รับผิดแกง
ดีเคไม่ใช่เหรอ
ไม่ขอโทษเขา
ไม่ได้พูดนะ
บอกบอกว่าอะไรอ่ะ
สูงส่งส่งอะไร
มันมีดีเค
Stop your back หมดช่วงเลยหมดช่วงละไม้อีโก้สัตว์